สำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงใหม่เนาะ
ครับ
ผมฝากเลยว่าเขาให้ซื้อแกะที่ท้องมาเลย
อืม
แกะที่ท้อง
ครับ
พร้อมทุกอย่างคือพร้อมมีลูกแล้วมาอยู่กับเราสักเดือน2เดือนให้มันคลอดคลอดปุ๊บมีลูกแล้วเรามองเห็นผลกำต้นทุนเราจะตีกลับขึ้นมาได้เร็ว
พอมีลูกแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุมชนคนเลี้ยงแกะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โยฟาร์มอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะไปพูดคุยกับพี่โย เห็นเราว่าจากผู้ประกอบการขนส่งรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร เลี้ยงแกะลูกผสมและเลี้ยงวัวเลือดร้อยบราห์มัน วันนี้ก็มีโอกาสดีมากเลย เราไปทำความรู้จักและพูดคุยกับพี่โยเลยครับ สวัสดีครับพี่โยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโยธินอินทูลเนาะ พิกัดตำบลกุตเพชรอำเภอลำสนธิ จังหวัดลพบุรีครับ อ่างเก็บน้ำกุตเพชรครับ
พี่โยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า เราเริ่มเลี้ยงแกะมาได้ยังไงครับ
ก่อนหน้านี้เลี้ยงแพะครับ
อืม
ก่อนหน้านี้เลี้ยงแพะ ชอบแกะแต่เลี้ยงแพะ
<laughs> ชอบแกะแต่เลี้ยงแพะ
ก็คือปัญหาของการเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะมันก็ค่อนข้างจะมีค่อนข้างเยอะ
อืม
การแข็ง การคลอดลูกการให้นม กฐิน อาหารของเป็นกฐินเป็นหญ้าใช่แต่ผมไม่เคยให้กฐินแกะเลยให้กฐินแพะเลยนะ
กฐิน ไม่ให้กฐินแพะด้วย
ไม่เคยตัดกฐินเลย
อ้าวแล้วเขากินอะไรครับ
กินหญ้าปล่อยให้กินหญ้าครับ
อืม
ปล่อยกินหญ้า
อ้วนไหมครับพี่
อ้วนทุกตัว
อ๋อ
อ้วนทุกตัวกินอิ่มนอนหลับ ไม่มียุงไม่มีแมลงมารบกวน สัตว์ทุกชนิดอ้วน
อืมหญ้าเนี่ยแหละไม่ต้องกฐินหรอก
ใช่
ครับก็อันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับเนี่ยที่ว่าเราเข้าใจว่าแพะต้องกินกฐินแล้วเราก็ไปตัดกฐินกันให้แพะกิน
ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงแพะไม่พูดมากเนาะ
ครับ ครับ
คือต้องมาให้นมมันกรณีนมไม่พอ คลอดลูก2ตัว3ตัวนมไม่พอไม่แข็งแรง
อืม
เราก็ต้องมาป้อนนมคราวนี้มันเป็นภาระเลี้ยงอยู่4เดือน
อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็นแกะ การที่มาเลี้ยงแกะเราก็ศึกษาว่าแกะมันอยู่ยังไงมันกินยังไง ศึกษา โอ้โหมันเหมือนวัวทุกอย่างครับ
อืม
เหมือนวัวทุกอย่างอยู่เหมือนวัวดูที่พื้นเหมือนวัวเลย
ครับ
อยู่เหมือนกันเลย
อยู่เหมือนกันเลย
กินเหมือนกับวัวกินฟาง
อืม
มีฟางให้กินกินเกลือเนี่ยมีเกลือเม็ดครับกินเกลือเลย
ครับ เกลือแบบเกลือแกงเกลือบ้านเราเลยนะ
ใช่ครับเกลือทะเลครับ
เกลือทะเลนะครับ
ใช่เกลือทะเล
อ๋อ มีไว้ให้กิน
กินแกะแกะกินเกลือ
ครับ
กินทุกอย่าง
เหมือนกันเลย
ฟางกินเหมือนวัวครับ
ฟาง มันนั่นก็กินใช่ไหมครับ
มันก็กินครับผมให้กินอย่างนี้เลย
อ๋อถึงว่าอ้วนเลยนะครับ
กลางวันเช้ามาก็ปล่อย สายๆมาปล่อย
อืม
เดินแปลงเขากินเข้าไปเขาเอง
เข้าไปเขาเอง
ครับเพราะเรามีแปลงหญ้า
ครับ
กินแปลงหญ้า หิวน้ำวิ่งกลับเข้าคอกมากินน้ำแล้วก็นอนพักกลางวัน
อืม ครับ
บ่ายสองก็จะออกไปใหม่แล้วเปิดไว้เลยครับ เปิดคอกไว้เลย
อืม
จะมาเองไปเอง เลี้ยงง่าย
พี่ พี่โยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า ผลผลิตที่ได้จากแกะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมเพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงเนาะได้ประมาณ3 เดือน
3 เดือน
ตอนนี้ผมที่เอามาก็เป็นแม่ตัวเมียแม่สาวซะส่วนมาก
ครับ
ตอนนี้ก็ทับไปหมดละ
อืม
ผลผลิตยังไม่เห็นเนาะยังไม่เห็นผลผลิตจากตอนนี้ก็
ครับ
จะเห็นใกล้จะคลอดแล้วอีกตัวหนึ่งสองแม่
อืม
สองแม่สามแม่จะคลอดไล่ๆกันแล้ว ผลผลิต ผมคำนวณแบบนี้เนาะ แกะหนึ่งตัวจะให้ลูก สองตัวให้ลูกสองคอก
สอง ให้ลูกสองคอกคือ
ให้ลูกสองคอกต่อปี
ต่อปีนะครับ
ครับสองคอกต่อปี หนึ่งข้อหนึ่งตัวผมเลี้ยงลูก1 ถึง 4 เดือน ผมน่าจะมีน้ำหนัก30 โล
อืม โลละ
โลละ100 บาทเฉลี่ยต่อโล100
ในก็
บาทอยู่ที่ราคา
ขึ้นขึ้นลงตามตารางอ๋อ
ขึ้นลงของการค่าการตลาดครับ
อันนี้ในของเรื่องตัวผู้ใช่ไหมครับ
อันนี้เรื่องตัวผู้ครับหนึ่ง
อ๋อ
ก็มีรายได้ขายลูกได้ 3,000 ละ
ครับ
สมมุติว่าสองข้อ
สองคอก
เราก็จะได้ 6,000 บาท
ถ้าเป็นตัวผู้หมด
เป็นตัว ทำร้ายตัวเองครับ
ทำให้ ครับทำให้มันแบบ
ระบบหายใจทุกหลายอย่างส่งผลต่อระบบปอดระบบอะไรอีกเยอะ
อืม ใช่ๆเนี่ยคุณผู้ชมครับเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แทบว่าไม่มีกลิ่นเลย
ถ้ามีอากาศถ่ายเทได้ดี
ครับ
ก็จะไม่มีกลิ่น
อืม แล้วอย่างเป็นโรงเรือนเนี่ยครับพี่
โรงเรือนนี่ก็เป็นวัสดุเหลือใช้
เรา อ๋อไม่ได้ว่าต้องแบบ
มาไม่ต้องโรงเรือนที่ดีครับจริงๆอยากให้มันดีนะพอดีมันมีวัสดุเหลือใช้แล้วก็เอามาทำ
อืม อ๋อ ครับ
ให้มันอยู่
ให้มันอยู่อะเนาะ
แต่อนาคตผมก็จะทำใหม่หมดเลยครับตอนนี้ก็จะเป็นโรงเรือนใหญ่
ครับ อนาคตคิดว่าจะเลี้ยง
ใช่ อนาคตผมจะ ขั้นแต่อย่างน้อยของแม่พันธุ์เนาะ
ครับ
100 แม่
100แม่
ใช่100 แม่
จะใช้เป็นลูกผสมแล้วก็ใช้เป็นพ่อ
ใช่ครับเป็นพ่อเลือดร้อย
เลือดร้อยเป็นพันธุ์ Dorper นะครับเนาะ
จะมองเป็น Dorper ครับ
Dorper
เพราะเราจะพัฒนาสายพันธุ์
ครับพัฒนาสายพันธุ์
เพื่อเราจะไม่ต้องมาขึ้นกิโลแล้วเราขายเป็นพันธุกรรมให้เกษตรกรไปต่อยอด
อ๋อ ครับ ก็คืออย่างตัวผู้ก็ถ้าเราพัฒนาแล้วตัวผู้ถ้า ให้เกษตรกรไปเป็นพ่อพันธุ์ได้
ได้ครับไปต่อยอดได้
อืม ครับตัวเมียก็ขายเป็นแม่พันธุ์ไป
เรื่องการตลาดก็อนาคต จะเป็น จุดที่รับซื้อของเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียง
อ่า
พื้นที่ของที่ผมอาศัยอยู่
พื้นที่ของอำเภอลำสนธินะครับเนาะ
ครับไม่ว่าจะเป็น เพศผู้แล้วก็จะประขุนแล้วส่ง
อืมใช่พี่เพราะว่าถ้าเราไม่มีศูนย์กลางอะ อย่างเราจะขายแค่5ตัว10ตัวเงี้ยบางทีพ่อค้าเขาก็สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวเนาะ
ใช่
ครับ
เกษตรกรก็จะค่อนข้างจะ การขายของเกษตรกรมันจะไม่
อืม
ค่อนข้างจะ พ่อค้าเข้ามายากอย่างเงี้ย
ครับ พ่อค้าเข้ามายาก
เรื่องราคาเรื่องอะไรด้วย
ไกลบ้างอะไรบ้างไม่คุ้มบ้างเนาะ
ใช่ครับ ให้เกษตรกรเขาสะดวกในการซื้อขายให้เป็นศูนย์กลางอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อ
ครับ
ครับพี่ โอ้โฮ โครงการนี้ถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ย ผมว่าในอำเภอลำทีก็จะขยายการเลี้ยงแกะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเลย
ครับ
ถ้าไม่มีอย่างนี้แล้ว เราก็จะโดนพ่อค้าคนกลางอ่ะ ไม่ได้ต่อว่าพ่อค้าคนกลางนะครับ คือเข้าใจเขาว่ามาน้อยเขาก็ไม่คุ้มเขา
ครับ
ต่างคนต่างพึ่งพาอาชีพกัน แต่ถ้าเราเป็นงี้ปุ๊บ เรามีศูนย์กลางกันในการซื้อขาย คุณมี5ตัวคุณก็มาขาย
เกษตรกรก็สะดวกในการเลี้ยงในการซื้อการขาย
ครับ ครับ พูด
เราให้ความสะดวกกับเกษตรกรให้มากที่สุด
พูดถึงว่าอย่างนี้ ถ้าเกิดเกษตรกรที่แบบอยากเริ่มเลี้ยงไม่รู้จักเลย เราเริ่มที่10แม่ เราก็อยู่ได้ เริ่มได้สิครับ
ได้ครับ กี่แม่ก็เริ่มได้ ขอให้คิดที่จะเริ่ม
ขอคิดที่จะเริ่ม
ครับ กี่แม่ก็เริ่มได้ เลี้ยงง่าย
ทำแล้วเราก็จะเรียนรู้กับเขา
ถ้ามี100ตัวเท่าไหร่ครับ มี100 แม่
6,000
ถ้าเราผมเลี้ยง100แม่ เอา 6,000 ไปคูณ ผมจะ
100 แม่เอา 6,000 ไปคูณโอ้โห
ต่อปี
ไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม
ครับแล้วแม่ก็ยังท้องอยู่อีก
อันนั้นคือในกรณีที่ตีว่าเป็นตัวผู้ตีเป็นเนื้ออย่างเดียว
ครับ
แล้วถ้าเป็นตัวเมียเงี้ยเราจะขายเท่าไหร่ครับ 4 เดือน
ถ้าเป็นตัวเมียขาย4 เดือนที่นำเข้ามาเนาะซื้อมาเป็นแกะ
ลูกผสมเนาะ
แกะลูกผสมแกะรุ่นเนาะ
ครับ ครับ
ก็ประมาณตัวละ 4,500 ถึง 5,000
4,500 ถึง 5,000
ใช่
นี่ถ้าเกิดเราเลี้ยง100แม่แล้วเป็นตัวเมียฟุกเป็นตัวเมียทั้งคู่ เราได้เงินเกือบล้านเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ต้องคำนวณแบบนี้ครับ
ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
มันจะเป็นแรงจูงใจให้เราจะไม่ท้อเราจะมีความสุขกับมันระหว่างที่เลี้ยงเรายังไม่เห็นแต่ให้ผลผลิตเรามาเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะมีความสุขแล้วก็จะเห็นผลผลิตที่ได้มา
ครับ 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 แสดงว่าผลตอบแทนนี่ไวเนาะ ถ้าเทียบกับวัวนี่เป็นไงบ้างครับผลการตอบแทน
ถ้าเทียบกับวัว
ไวกว่าไหม
ผลผลิตจะได้เร็วกว่าวัวครับเพราะท้อง5 เดือนวัวจะท้อง9 เดือนรอเวลากับสัตว์กว่าลูกจะโตอีก8 เดือนหย่า 7 ถึง
ครับ
8 เดือนหย่านมถึงจะแยกลูกไปขายได้ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ละ9 เดือนไปบวก8 เดือน
9 เดือนบวก8 เดือน
นั่นคือระยะของการท้องและการเจริญเติบโตที่แยกลูกไปขายได้
ครับ
อย่างแกะ5 เดือนบวกไปอีกสัก3 ถึง 4 เดือนสามารถแยกลูกไปขายได้ละ
ก็ไวนะครับเนี่ย
ไวครับ
ในพูดถึงว่าถ้าเกิดผู้ชมอยากเริ่มเลี้ยงเนี่ย
ปีหนึ่งได้2 ข้อ
เราจะซื้อแม่ยังไงดีพี่ ซื้อแบบแกะสาวหรือว่าแม่ท้องมา
ถ้าเริ่มต้นเลยนะผมแนะนำว่าให้ซื้อแกะท้องมาเลย
ครับ
ซื้อแกะท้องเข้ามาปุ๊บอยู่กับเรา
2-3 เดือน
2-3 เดือนคลอดอยู่เลี้ยงไปอีก 3-4 เดือนเราจะขายลูกได้ละแล้วแม่กลับท้องไปอีกละ
ครับ แม่ก็ท้อง
มาแม่ท้องไปเราขายลูกไปแม่ท้องผลผลิตต้นทุนมันจะคืนทุนได้เร็ว
ครับ
ให้ผมแนะนำว่าให้แม่ท้องมาเลย
อืม
ถ้าเราซื้อแกะสาวมาอย่างที่ผมกำลังทำอยู่นะ
ครับ
มันจะเสียระยะเวลาไปประมาณ3-4 เดือน
อ๋อ
กว่าจะ กว่าจะเป็นสัตว์
ครับ
กว่าจะทับกว่าจะท้องแต่นี้เราย่นระยะเวลาระหว่างนั้นออกไป
อืม
3-4 เดือน
ครับ
เราก็จะเห็นผลผลิตของมัน
อืม เลี้ยงแกะแม่ท้องซื้อแกะแม่ท้องมาเลี้ยง 3-4 เดือน อยู่กับเราประมาณ2-3 เดือนแล้วคลอด3 เดือนเอาตีว่า3 เดือนคลอดเสร็จปุ๊บอีก4 เดือนได้ขายเราใช้เวลาระยะเวลาประมาณ7 เดือนเราก็จะได้เริ่มได้ผลตอบแทนกลับมาบ้างแล้วเนาะ
ได้แล้วใช่ใช่
ครับแต่ถ้าเป็นวัวนี่โอ้นานหน่อย
ก็วัวเนาะ
วัวเป็นสัตว์ใหญ่
ก็ยาวค่อนข้างจะระยะเวลานานนิดนึง
ครับ พี่โยก็เลี้ยงวัวด้วย
เลี้ยงวัวด้วยครับ
อืม
เป็นวัวเลือดร้อย
เป็นวัวเลือดร้อยนะครับ
ครับอเมริกันบราห์มัน
อือหือเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะขอนอกใจคุณผู้ชมหน่อยเดี๋ยวพาไปดูวัวเพราะว่าเห็นละสวยครับ <laughs> ครับแล้วคราวเนี้ย คอกเป็นไงบ้างพี่บางคนเข้าใจว่าแกะต้องนอนบน อะไรนะยกพื้น จำเป็นไหมครับ
แกะต้องนอนบนพื้นไม่ได้จำเป็นแกะอยู่เหมือนวัวกินเหมือนวัว
อืม
นอนเหมือนวัวทุกอย่างอยู่ที่พื้นครับจะนอนแบบนี้
ครับ นอนอย่างนี้เลย
ครับอยู่ที่พื้นนอนอยู่กับพื้นทุกอย่าง
อ๋อ
กินฟางนอนฟางกินฟาง
ครับ
นอน แปลงหญ้า แปลงหญ้าบางวันก็นอนที่กลางแปลงหญ้า
อืม
อยู่ที่ความเหมาะสมของพวกเขาที่เขากำลัง
ครับ
ที่ออกไปกินกันมันก็จะมีแปลงหญ้าแต่จริงๆแล้วคอกของคอกที่อยู่อาศัยของแกะเนาะขอให้เป็นพื้นดิน
อื ม ครับ อืม
ขอเป็นพื้นดินดีกว่ามันปลอดภัยแล้วเขาอยู่ได้อย่างสบาย
มันไม่ต้องเสี่ยงกับขาเจ็บขาอะไรเนาะ
ครับ เยี่ยวเขาไม่ได้เป็นแอมโมเนีย
ไม่เหมือนแพะ
ไม่เหมือนแพะแพะเป็นแอมโมเนีย
อ๋อ
แอมโมเนียตัวเนี้ยมันจะเป็นสาร
แล้วในเรื่องของโรคระบาดหรือว่าโรคที่แกะจะป่วยเนี่ยครับมันจะเป็นอะไรบ้างครับพี่
ในโรคของแกะเนาะ
ครับ
โรคว่า สุขภาพของแกะเราจะดูอะไรโรคประจำถิ่นของเราก็เป็นปากเท้าเปื่อย
อืม
โรคปากเท้าเปื่อย เราก็ให้วัคซีน
วัคซีนนะครับ
ครับ6 เดือนเราก็ให้วัคซีนที ประจำตัวของเขาก็จะมีอะไรพยาธิ
พยาธิ
เป็นพยาธิภายนอกภายใน ทำทุกๆ4 เดือน
ทุก4 เดือนเลยนะครับ
ทุก 4 เดือนครับ
ต้องเป็นยี่ห้ออะไรไหมครับต้องเจาะจงไหมว่าต้องเป็น
ตรงไม่บอกยี่ห้อดีกว่าเนาะเขาเป็นพยาธิมันเป็นการโฆษณาไม่ดี
ยา อ๋อ ครับเป็นโฆษณาเนาะ
<laughs> มัน
ก็ถือว่ายาถ่ายพยาธิอะไรก็ชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้น
ก็ จ้าพยาธิ ใช่
ครับ
พยาธิภายนอกภายในกอกด้วยก็ดีเป็นพยาธิภายในพยาธิภายนอกก็ฉีด
อืม ครับ
ก็มียาบำรุง แกะที่คลอดใหม่ก็ให้แก้อักเสบ ให้แก้อักเสบ
อืม
ก็ให้วิตามิน
พอเขาคลอดเสร็จ แล้วก็
หลังจากคลอดเนาะ หลังจากคลอดแล้วคลอดเสร็จแล้วก็ให้ยาแก้อักเสบ
อืม
ภายในจะได้แผลภายในจะได้แห้ง ให้วิตามินบำรุงน้ำนมพวกนี้ก็ส่งผลถึงลูกได้
ครับ
ก็ไม่
พอเขาคลอดเสร็จปุ๊บประมาณนานไหมครับ
หลังลุกเขาหลุดมาแล้วก็
อ๋อ
ถ้าบางตัวอาจจะมีไข้วันถัดมาอาจจะมีไข้จากพิษแผลที่คลอดเนาะแล้วก็วัดไข้ก่อน
อืม
มีไข้แล้วให้ยาลดไข้ให้ยาแก้อักเสบ
ครับ
รวมๆก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก
ประมาณนี้เพื่อให้เขาได้ฟื้นตัวไวแล้วก็มีน้ำนมให้กับลูกเขา
ใช่
อืมครับเหมือนคนเนาะคล้ายๆคน
เหมือนคนครับ
ครับ
เราดูแลเขาดีเขาก็มีสุขภาพที่ดี
อืม มันก็เขาก็จะไม่ป่วย อืมนะครับ แกะก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นแกะลูกผสม ลูกผสมพื้นเมืองบ้างดอปเปอร์บ้างแล้วก็มีซานต้าบ้างนะครับ โอ้ตกใจแกะตกใจไม่คุ้นผม
ใกล้ได้เวลา
<laughs> เขาตกใจไม่คุ้นผม ถ้าอย่างเกษตรกร มือใหม่นะครับผู้เลี้ยงแกะที่สนใจอยากเริ่มเลี้ยง พี่อยากจะฝากอะไรให้เขาบ้างไหมครับ
สำหรับผู้ที่เริ่มเลี้ยงใหม่เนาะ
ครับ
ผมฝากเลยว่าเขาให้ซื้อแกะที่ท้องมาเลย
อืม
เอาแกะที่ท้อง
ครับ
พร้อมทุกอย่างคือพร้อมมีลูกแล้วมาอยู่กับเราสักเดือน2เดือนให้มันคลอดคลอดปุ๊บมีลูกแล้วเรามองเห็นผลต้นทุนเราจะตีกลับขึ้นมาได้เร็ว
พอมีลูกแล้ว
อันนี้พูดเรื่องธุรกิจถ้าเราเลี้ยงแบบ
อืม
ความสุขของเราเราเลี้ยงยังไงก็ได้
ครับ ยังไงก็ได้เนาะ
แต่ยังไงก็ต้องมีผลผลิตให้เราอยู่แล้ว
ครับ
ผลผลิตมันอาจจะช้าหน่อย
อืม
ถ้าเรามาแบบที่ว่าเมื่อกี้มันก็ได้ลูกเลย
ครับ
ได้เร็ว
ช่องทางการติดต่อสำหรับ อยากสงสัยอยากปรึกษามากแกะป่วยหรือว่าไม่สบายหรือว่าการทำคอก ช่องติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
อ๋อทางเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร
เบอร์โทร 0935043991
มีเฟซ
หมอโยเลยครับ
ครับหมอโยนะฮะ มี Facebook ไหมครับ
Facebook โยธินวิถีพอเพียง
โยธินวิถีพอเพียงภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
ครับ ตอนนี้ยังถ้าถามว่าเรื่องมีแบ่งไหมยังไม่มีแน่นอน
ตอนนี้ถามว่าแบ่งยัง
มีแต่จะซื้อเพิ่ม
ครับมีแต่จะนำเข้ามาแล้วก็มาพัฒนาเพิ่มเป้าหมายอยู่ที่100แม่เบื้องต้นนะ
100แม่นะครับ
100 แม่ครับ
ภายในนี่แหละเร็วๆนี้แหละ
ภายในระยะไม่กี่เดือนนี้นะครับ
ไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับ ครับ ก็ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ได้ความรู้จากพี่โยทั้งเรื่อง การเลี้ยงยังไงให้คืนทุนง่าย การเลือกแกะมายังไงแล้วก็ การป้องกันโรคการฉีดยาถ่ายพยาธินะครับ ครับ สำหรับถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการเลี้ยงแกะด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่โยมากนะครับขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ